เอ่อจุดนี้นะครับเป็นทรสายสามหกนะครับเอ่อจริงๆแล้วเดิมอะนะบริเวณเนี้ย ด้านท้ายน้ำอ่ะมันจะเป็นระบายน้ำได้ นะครับแต่เนื่องจากว่าช่วงระยะเวลาปีเศษที่ผ่านมาเนี่ยด้านท้ายน้ำเนี่ยมันเป็นที่ของเอกชนนะครับซึ่งมีเอกสารสิทธิ์ต่อมาเนี่ยเขาได้การถมพัฒนาพื้นที่นะครับทำให้บริเวณจุดเนี้ยมันไม่สามารถที่จะระบายน้ำได้เนื่องจากบริเวณเนี้ยเป็นแอ่งกระทะนะครับก็เลยปัญหาก็คือเกิดน้ำท่วมขังนะครับในปีนี้เกิดมาสี่รอบแล้วนะครับซึ่งครั้งนี้จะหนักสุดทีนี้เบื้องต้นเนี่ย เราได้ เมื่อวันที่สิบหกสิงหาที่ผ่านมานะได้มาประชุมร่วมกับเทศบาลทับมาเพื่อหาทางแก้ปัญหากันก็ในเบื้องต้นเนี่ยได้ข้อสรุปว่าเราจะใช้ ทางของทางสาธารณะของเทศบาลทับมาเป็นจุดระบายน้ำนะครับซึ่งซึ่งตอนนี้เราก็ใช้ระบายน้ำชั่วคราวอยู่นะครับหลังจากนี้จะทำจะทำรายละเอียดทำแบบเพื่อที่จะดำเนินการก่อสร้างเพื่อแก้ปัญหาในระยะยาวต่อไปนะครับแต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้เรามีจุดทางออกแล้วนะครับ
ครับ
ณวันนี้ก็ เมื่อเช้าเนี่ยระดับน้ำประมาณสามสิบตอนนี้พอเราเริ่มเปิดทางระบายน้ำเพิ่มใหม่ขึ้นมาของเทศบาลเนี่ยระดับน้ำลดลงอย่างเร็วมากครับตอนนี้ก็รถสามารถสัญจรได้พอสมควรแล้วครับ
ครับ ครับ
เบื้องต้นตอนนี้ก็เอาเครื่องจักรมาขุดบริเวณทางสาธารณะของเทศบาลนะครับที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนะฮะ
อ๋อ ครับ
พอพอขุดเมื่อเช้าเนี่ยปรากฏว่าน้ำระบายน้ำได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เราขอแค่ระบายน้ำชั่วคราวก่อนนะครับเพื่อเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนครับ